เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีการรายงานถึงความก้าวหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่น การนำผลงานวิจัยเครื่องคอมพิวเตอร์สามมิติ แบบลำรังสีทรงกรวย วิจัยพัฒนาและสร้างขึ้นในประเทศไทย เพื่อประโยชน์ในการวางแผนผ่าตัดคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่ ที่ศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และศูนย์ตะวันฉาย มหาวิทยาลัยขอนแก่น การใช้คอมพิวเตอร์สอนควบคู่กับการเล่นเกมให้แก่เด็กป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล ไม่ให้เบื่อหน่าย เมื่อหายป่วยแล้วกลับไปเรียนต่อในระบบปกติได้ การสอนผู้ต้องขังเด็กและเยาวชนในเรือนจำทัณฑสถาน สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ให้มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ เมื่อพ้นโทษสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อได้ รวมถึงการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ให้แก่สถาบันเทคโนโลยีกำปงสปือ ราชอาณาจักรกัมพูชา และการพระราชทานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พร้อมอาคารและอุปกรณ์ทดลองวิทยาศาสตร์ พร้อมอาคารแก่โรงเรียนวัฒนธรรมหลัก หกสิบเจ็ด สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางออร์โธปิดิกส์ ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย ณ Living Hall ชั้น สาม ศูนย์การค้าสยามพารากอน เขตปทุมวัน เพื่อแสดงศักยภาพและความก้าวหน้าในการรักษาทางด้านออร์โธปิดิกส์ของไทยให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งนี้ที่ผ่านมาพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มีพระมหากรุณาธิคุณต่อราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยมาโดยตลอด อาทิในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ได้มีการเปิดการเรียนการสอนวิชาออร์โธปิดิกส์อย่างจริงจัง เมื่อสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงทำความตกลงกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ในการทำสัญญาช่วยเหลือกับรัฐบาลไทย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระบารมี ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นสถานที่ทำการเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยทรงดำรงตำแหน่งองค์สมาชิกกิตติมศักดิ์ ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับนิทรรศการแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางออร์โธปิดิกส์อาทิ เครื่องหุ่นยนต์แขนกลช่วยยกระยางในการผ่าตัดทางออร์โธปิดิกส์เพื่อทำงานทดแทนมนุษย์ สามารถรับรังสีในขณะผ่าตัดได้ กระดูกโลหะแทนกระดูกที่เป็นมะเร็ง ซึ่งมีคุณภาพสูงเทียบเท่ากับกระดูกโลหะของต่างประเทศ แต่มีราคาถูกกว่าถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า หุ่นขายางพาราช่วยฝึกหัตถการ การเจาะตัดชิ้นเนื้องอก เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคเนื้องอกและมะเร็งของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งมีความเสมือนจริง และเป็นวัสดุที่มีในประเทศทำให้มีต้นทุนที่ถูก โปรแกรมปัญญาประดิษฐ์เพื่องานกระดูกสันหลัง และนวัตกรรมทางด้านการพิมพ์สามมิติ เพื่อเป็นเครื่องมือในการตรวจจับและแสดงภาพโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม โปรแกรมสามารถวินิจฉัยโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม โดยแบ่งตามลักษณะความเสื่อมได้ อีกทั้งยังสามารถสร้างแบบจำลองการพิมพ์เพื่อการศึกษาทางการแพทย์ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลงานด้านเทคโนโลยีอีกจำนวน สิบสาม ผลงานอาทิ การใช้เทคโนโลยีสามมิติ และการผลิตโลหะยึดดามกระดูกเฉพาะบุคคล ในการรักษาผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทางออร์โธปิดิกส์ เพื่อช่วยจำลองภาพสามมิติในการวางแผนการผ่าตัดเฉพาะบุคคล ให้มีความปลอดภัยและแม่นยำยิ่งขึ้น โครงการดูแลคนไข้กระดูกหักจากโรคกระดูกพรุน โดยกลุ่มสหวิชาชีพทางการแพทย์ เพื่อลดอัตราการเกิดโรคกระดูกหัก และอัตราการเสียชีวิตที่ หนึ่ง ปี ความก้าวหน้าในการใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพรังสีระหว่างผ่าตัด และการใช้คอมพิวเตอร์นำวิถีในการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทางออร์โธปิดิกส์ เพื่อลดภาวะแทรกซ้อน ทำให้ผู้ป่วยฟื้นฟูสภาพหลังผ่าตัดได้อย่างรวดเร็ว การนำอุปกรณ์ช่วยฝึกเดินเพื่อกระตุ้นการเดินของผู้ป่วยสูงอายุ ภายหลังการผ่าตัดกระดูกสะโพกหัก เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ป่วยสูงอายุ ที่มาด้วยกระดูกสะโพกหักที่มีภาวะมวลกล้ามเนื้อพร่อง อุปกรณ์สามารถป้องกันการพลัดตกหกล้มได้ดี นิทรรศการแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางออร์โธปิดิกส์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ภายในงานจัดให้มีการตรวจวัดความดันโลหิต วัดดัชนีมวลกาย ตรวจมวลกระดูก ให้คำปรึกษา และให้ความรู้ทั่วไปในการดูแลรักษาตนเองแก่ประชาชนด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายแอดการ์เดริก ผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคอินโดแปซิฟิก องค์การระหว่างประเทศของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานเกี่ยวกับการดำเนินงานของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส และการส่งเสริมความร่วมมือในประเด็นที่ฝ่ายไทย และฝ่ายองค์การระหว่างประเทศของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสมีความสนใจร่วมกันในโอกาสที่เดินทางมาประเทศไทย